ขอบคุณนะครับสำหรับใบน้องครับสำหรับในช่วงของ Sport Tonight ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ ประเทศไทยนะครับในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมครั้งที่6นะครับในวันที่ 21-30 พฤศจิกายนนะครับก็ต้องบอกว่าเหลืออีกเพียงแค่ไม่ถึง 3 เดือนประมาณ 3 เดือนได้นะครับเศษๆนะครับก็ จะมีการจัดขึ้นแต่ตอนนี้ปัญหามันยัง คาราคาซังนะครับเรื่องยังไม่จบสักทีนะครับหลังจากที่ทาง สภาโอลิมปิกแห่งเอเชียนะครับมีการยื่นคำขาดให้กับทางประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพนะครับคือตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าจนทางนายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ นะครับในฐานะรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับรองประธานสภาโอลิมปิกแห่งเอเชีย ก็ได้มีการประชุมกันนะครับ เพื่อที่จะ ยืดเวลานะครับให้กับประเทศไทยครับในการที่จะ ตอบ Say yes หรือ
Say yes
Say no สำหรับ ความพร้อมของไทยจะจัดหรือไม่จัด
ใช่ครับ อ่า
ต่อสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียตั้งแต่วันที่
ถูกต้อง
30 นะกรกฎาคมซึ่ง
ที่ผ่านมา
สภาโอลิมปิกแห่งเอเชียเนี่ย ก็มีการพูดคุย กับ ตัวแทนของไทยก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์
ครับ อืม
และดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมในช่วงของมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม
โอลิมปิกเกมที่ปารีสนะ
ใช่นะครับก็มีการพูดคุยกันพี่ดำนะว่าปัญหาของประเทศไทยตอนนี้มันอยู่ที่ว่างบประมาณเนี่ย
อ่า
มันเยอะเกิน
โอ้โห
เงินหาไม่ทัน
อ่า
นู่นนี่นั่น
อืม
นะครับเนี่ยครับท่าน นายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์กำลังดูว่าเนี่ยนี่คือจดหมายหลังจากที่คุยเมื่อวันที่ 27 สภาโอลิมปิกแห่งเอเชียก็เลยได้ส่งหนึ่งนะครับ เอกสารตรงนี้ให้กับทาง รัฐบาลไทยก็คือท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์
อ่า ใช่
นะและก็ซีมาถึง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อืม
ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ครับ
ว่า หลังจากวันที่ 27 เนี่ยเรามีคุยกันแล้วนะ จะมีการตัด 14 ชนิดกีฬาออก เพื่อที่จะช่วยปัญหาประเทศไทยในการที่จะประหยัดงบประมาณมากขึ้นจาก
ให้ประหยัด ใช่
14 ชนิดกีฬามีอะไรพี่ดำ
ก็มีทั้งแบดมินตันเบสบอลบิลเลียดเชียร์ลีดดิ้งฟันดาบ อินดอร์ฮอกกี้เน็ตบอล indoor swimming กีฬาในร่มเรือพายในร่มยิงปืนวอลเลย์บอลยกน้ำหนักแล้วก็มวยปล้ำเขาบอกว่าในการที่ช่วย
ครับ
แบ่งเบาภาระช่วยลดค่าใช้จ่ายถามว่าลดเยอะไหม100 กว่าล้าน
อืม
14 ชนิดกีฬา100 กว่าล้าน
ครับ
มันคุ้มไหมมันใช่ไหมมันถูกต้องไหมกับการที่จะต้องตัดออกแล้วอีก14ชนิดกีฬาอีกไม่รู้กี่ชาติที่เขาเตรียมแล้วเนี่ยจะต้อง ไม่ได้ส่งเข้ามาและเขาการเตรียมการเอาไว้หมดแล้วเขาเสียค่าใช้จ่ายเขาอีกมหาศาล
ใช่ ครับ
กับเงินของเราอีก100 กว่าล้านมันใช่ไหมมันถูกต้องไหม มันไม่คุ้มค่ากันมันดูแล้วมันไม่ balance กัน
อืม
เขาเอาอะไรคิดเขาเอาอะไรทำซึ่งวันนี้ผมนั่งฟังทางด้านของท่านกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์พูดตลอด2 ชั่วโมงเลยเอาว่า2 ชั่วโมงเลย ดูแล้วรู้สึกว่าอึดอัดแทน
อืม ก็ ใช่นะครับก็วันนี้มีการพูดคุยก็จะมีทางฝั่ง ขวามือนะ ขวามือชุดดำเนี่ย
ใช่
นะครับก็คือมิสเตอร์กาเนสซันดาลามูชีนะครับผู้แทนสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียนะครับหรือ
ครับ
OCA เนี่ยคืออยู่เมืองไทยมา6 เดือน 7 เดือน
ใช่
เพื่อที่จะดูว่าประเทศไทยเนี่ย
เขา
ขยับอะไรบ้างสำหรับการเป็นเจ้าภาพ
OCA มาเช่าห้องให้เช่าห้องพักกันอยู่เลยเพื่อที่มาติดตามประเทศไทย
เช่าห้องพักให้อยู่เช่าห้อง
ใช่
เพื่อติดตามในการกีฬาแห่งประเทศไทยชั้น 6 นะครับซึ่งก็ได้มีการพูดคุยวันนี้ก็เปิดบ้านที่บ้านคุ้มขุมพลเนี่ยของทางนายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ยอย่างที่เราชี้แจงไปก็คือ14ชนิดกีฬาที่ตัดออกไปเนี่ยอย่างที่พี่ดำบอก
ใช่ ใช่
ตัดแล้วเนี่ยมันแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า
ไม่
นะ
ใช่
ซึ่ง ทั้ง14ชนิดกีฬาเนี่ย ยกตัวอย่างสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย
อ่ะ
ของคุณสุนทรจรัสมวลวันนี้คุณศักดาไปนั่งฟังด้วยนะ
ใช่ครับ
คุณศักดาประธานอุปนายกนะครับก็บอกว่าเนี่ย เฉพาะสมาคมเดียวเนี่ยนะ ระดับเอเชียเนี่ยเขาแข่ง45ประเทศ
อ่ะ
แต่ของสมาคมกีฬาบิลเลียดเนี่ย ยืนยันมานะครับแข่งทั้งหมด26ชาติ
โอ้โห
ทั้งหมดนักกีฬา569คน
โอ้
นะพี่ดำ
มหาศาล
นะ
ครึ่งพันครับ
ซึ่งถามก็เลยถามกันว่าตอนนี้เนี่ย Enter form by name ก็คือชื่อเนี่ย ของนักกีฬาทุกคนเนี่ย
ได้การันตีแล้วได้ลงทะเบียนแล้ว
ส่งมาที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
แม้กระทั่ง Enter form my number
อ่า
ก็มากับทางประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย นะครับซึ่งตอนนี้ ทางท่านนายกองเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์และมิสเตอร์
การเน็ต
กาเนตเนี่ยนะครับรวมถึงทางท่านพลเอกอาทินาเนี่ยก็เป็นห่วงนะเพราะว่าถ้ามันไม่จัดขึ้นจริงเนี่ยอะไรมันจะตามมา
อืมอืม
นะครับและที่สำคัญ ทางนายกองเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์เนี่ย เอาจริงๆว่า พูดได้ชัดเจนและพูดแบบ ชักธงรบอ่ะก็คือพูดไม่กลัวแล้ว
ไม่เอาแล้วคือ
นะครับก็คือจะแตกก็แตก
ใช่
จะเอายังไงก็เอานะครับเพราะนายกองเอกชัยภักดิ์บอกว่าเนี่ย ผม ก็ไม่เข้าใจว่ารัฐมนตรี เอาอวัยวะส่วนไหนมาคิด
ครับ
คำนี้รุนแรงมากนะ
แรงมาก
ที่จะตัดกีฬาในโอลิมปิกออกจากเกมนี้ก่อนอีกเพียงแค่3 เดือน
ๆใช่
ที่ถึงเวลาแข่งขัน
ครับ
ทั้งที่ประเทศต่างๆได้ลงทุนเก็บตัวฝึกซ้อมนักกีฬา มาเพื่อเข้าร่วมทำการแข่งขันซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากกับโอลิมปิกต่างประเทศ
ครับ
และไม่มีประเทศใดในโลกที่เขาทำกันแบบนี้
อุ้ยแรงมาก
นะ อันนี้คือส่วนที่ทางนายกองเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์ได้ออกมาพูดถึงที่แบบมันเหลืออด นะมันเหลืออด ที่จะต้องบอกว่า แบบนี้เนี่ย ทางท่านรัฐมนตรีต้องทำอย่างไรนะครับ ซึ่งผมก็ได้ถามต่อไปว่าตอนนี้เนี่ย ทราบมาว่าทางสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียเนี่ย
อ่ะเนี่ยถามพอดี ครับ
จะเชิญประชุมคณะกรรมการบริหาร
ครับ
ในวันที่ 15 สิงหาคม
อืม
เวลา 15 นาฬิกา
ครับ
อันนี้ต้องบอกนะครับนี่เป็นการประชุมลับ ที่ทางนายกองเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์บอกว่าเนี่ย การประชุมครั้งนี้เนี่ย คุณหญิงปัทมา ดีสกุลในฐานะ
IOC member
IOC member และเป็นคณะกรรมการสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียด้วยหรือ OCA
อ่ะ ได้เข้าประชุมด้วย
ก็ได้ ส่งข้อความบางข้อความมาให้กับผม
อ่า อ่า
นายกองเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์ก็บอกว่า
ครับ
เขาบอกว่าวันประชุมวันที่ 15 เวลา 15 นาฬิกาเนี่ย
อืม
ขอเป็นการประชุมลับ
อืม
โดย ไม่ได้เชิญคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
กกทก็ไม่เชิญ
ไม่ได้เชิญผู้แทนจากรัฐบาลไทยก็คือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อ่า อ่า
รวมถึงผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
อืม แล้วเป็นการประชุมแบบซูมด้วยนะ
เรื่อง ใช่นะครับและที่สำคัญก็บอกว่าเป็นการประชุมเพื่อ คาดคะเนว่าการที่ไม่ให้ไทยเข้าร่วมครั้งนี้เนี่ย จะเป็นการตัดสิทธิ์ประเทศไทย ในการจัดการแข่งขันเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมครั้งที่ 6 เพราะหลังจากที่ได้หารือกันตั้งแต่เมื่อวันที่
ครับ
27 กรกฎาคมที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
อ่า
รัฐบาลไทยก็ยังไม่ได้แสดงความเคลื่อนไหวอย่างใดทั้งสิ้น
โอ้
และหากเกิดการยุติ
นิ่ง
ไทยเป็นเจ้าภาพจะทำให้เกิดความเสียหาย
อืม
ขาดความเชื่อถือจากองค์กรกีฬาทั่วโลก
อืม
ซึ่ง จะส่งผลกระทบในการเป็นเจ้าภาพซีเกม
ครับ
ในปลายปีหน้าที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ นะครับในปี 2568 ในช่วงเดือนธันวาคมที่มีการทำ MOU
ใช่
แล้วก็มีการแถลงข่าว มีการทำทุกอย่างไปนะครับซึ่งทางท่าน พลเรือเอกอธินาถก็ได้พูดอยู่นะครับว่า หลายชาติเนี่ย ถามผมมาเหมือนกัน
อืม
ประเทศไทยพร้อมไหม
อืม
ประเทศไทย จะจัดได้หรือเปล่า ผมตอบอะไรไม่ได้เพราะผมในฐานะผู้ประสานฝ่ายทางต่างประเทศ
ใช่
แต่เมื่อรัฐบาลไทยยังไม่ขยับขนาดนี้เราบอกอะไรไม่ได้เลยว่า
อืม
เราพร้อมขนาดไหน
พูดไม่ได้เลย
ซึ่ง ทางฝั่งของมนตรีซีเกมเนี่ยทั้งหมด 11 ประเทศ ในฐานะ นายกองเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์เนี่ยเป็น CEO
อ่ะ
นะ ของมนตรีซีเกม
มูลที่ซีเกมครับ
นะครับ ตอนที่เรานั่งสัมภาษณ์อยู่เนี่ย มีทั้งสิงคโปร์พี่ดำ
อ่า
อินโดนีเซีย
อ่าโทรถาม
ฟิลิปปินส์
อ่า
มาเลเซียถามว่า
อืม
ตกลงเนี่ย
จัดไหม
จัดไม่จัดเอเชียนดอร์
อืม
เพราะได้ข่าวมาว่าจะไม่จัด
อืม
นะและที่สำคัญ 14 ชนิดกีฬา จะกลับเข้าไปอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าหลายสมาคมกีฬาในต่างประเทศ ต่างก็พูดกันว่าเอ้า ในขณะที่นักกีฬาของเขาเนี่ย ส่งชื่อ มี by name
อื ม
by number หมดแล้ว
อ่า
มีการจองตั๋วเครื่องบิน
รอแข่งอย่างเดียวรอเดินทางมา
นะ รอเดินทางมาอีก3 เดือนเนี่ยที่ถึงดีเนี่ย
ใช่ อ่า
แล้วทำไมไทยถึงไม่จัด
อืม
อย่างนี้ ประเทศพวกผมเสียหาย
อืม
เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ย ทางท่านนายกองเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์ก็คาดว่า วันที่ 15 สิงหาคมเวลา 15 นาฬิกา น่าจะมีคำตอบที่ชัดเจน นะครับว่าสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียจะเอาอย่างไร ซึ่งการที่ออกมาพูดแบบนี้ก็เพื่อเป็นการตอกย้ำให้รัฐบาล รวมถึงกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านรัฐมนตรี
ต้องทำอะไรแล้ว ต้องทำอะไรแล้วล่ะ
ท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยจะต้อง
อ่า
ดำเนินการอย่างไร
ใช่
นะครับเพื่อไม่ให้เกิดผลเสียแบบนี้เกิดขึ้น เพราะหลากหลายชาติต่างเป็นห่วงถึงแม้ว่า นายกองเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์จะเป็นรองประธาน คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยรองประธานสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียและประธานดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมแต่ คนที่เป็นประธานจัดการแข่งขัน คือทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ใช่
ท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์
อือหือ
ท่านเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ เอาง่ายๆพี่ดำก็คือมีดาบอาญาสิทธิ์อยู่ในมือ คุณจะทำอะไรก็ได้
ใช่
เพราะคุณเป็นประธานจัดการแข่งขัน
Say yes say no ใช่คุณสามารถ
คุณจะตัดอะไรที่มันเป็นงบประมาณที่มันเกินไป หรืออะไรก็ตาม นะครับ แต่ OCA ก็อยากจะให้ดำเนินการในวันที่ 15 สิงหาคมเนี้ย ทุกอย่างว่า เฮ้ย I say yes
เออ
เพราะว่าคุณ say yes กับผมเมื่อวันที่ 27
ใช่ที่ผ่านมา กรกฎา
กรกฎาคมที่ปารีสแต่มันยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
อืม
จนจะถึงเวลา 2 สัปดาห์แล้ว
อืม
นะครับ ซึ่ง หลายคนก็เป็นห่วง หลายคนก็บอกว่า และแบบนี้เนี่ยจะทำอย่างไร ซึ่งวันนี้ก็ได้คุยกับทางสมาคม กีฬาบางสมาคมอย่างกีฬาเน็ตบอล
ครับ
ของคุณณัฐมนต์ศิริวัฒน์วันนี้มีการประชุมใหญ่นะครับ
คุณนมลศิริวัฒน์ครับ อ่า
ในปัญหาเรื่องของ การที่ เป็นหนึ่งใน 14 นักกีฬา ที่ทาง OCA เขาบอกแจ้งมาว่า เป็นกีฬาในโอลิมปิกและเอเชียนเกม
อืม
จึงได้ตัด 14 นักกีฬาออก ซึ่งเน็ตบอลก็บอกว่า การตัดออกครั้งนี้เนี่ย เราต้องเข้าใจในบริบทของ ความเป็นสมาคม การเก็บตัวอย่างต่อเนื่องของนักกีฬามา 3 ปีครึ่ง
อ่ะ
แล้วนักกีฬาเหล่านี้เนี่ยที่พ่อแม่ฝากว่า จะเป็นนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ เด็กพวกนี้จะต้องลงเล่นในนามทีมชาติไทย ทุกคนก็ฝากผีฝากไข้
ใช่
เอาไว้กับเกมนี้ไว้ทั้งหมด แต่อยู่ดีบอกว่ามาตัดมันออก โดยไม่มีสาเหตุ โดยสาเหตุก็มาเพียงแค่ว่ามันเป็นกีฬาในโอลิมปิกเหรอ
โอ้
เป็นกีฬาในเอเชียนเกมเหรอ นะ
อืม
ซึ่ง ทางคุณณฤมลศิริวัฒน์ก็บอกว่ามันไม่ใช่ ทุกอย่าง การกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาต้องเข้าใจ นะครับกับ หลักธรรมาภิบาลทางด้านการกีฬา คุณพยายามบอกต่อเสมอว่าทางท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพยายามบอกเสมอว่า ต้องให้ความสำคัญกับนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ
ใช่
ที่ทุ่มเทถามว่า ช่วงระยะเวลา 3 ปีกับ 6 เดือนเนี่ยมันทุ่มเทพอไหม
โอ้โห
สำหรับการเตรียมพร้อมที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขันในกีฬาแบบนี้ แต่อยู่ดีๆบอกว่า เราตัดคุณออกนะ จากทั้งหมด
ไม่
38 ชนิดกีฬาตัด 14 ชนิดกีฬาออก
อืม
ซึ่งเน็ตบอลก็
หนึ่งในนั้น
ถึงกับเอวังพอสมควรอ่ะซึ่ง
โอ้ เดี๋ยวมีอีกหลายชนิดกีฬาแล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึงว่า
เดี๋ยว
ต่อไปเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นเพราะอะไร
อ่ะ
มันมีต้นสายปลายเหตุมาแล้วมันจะกระทบไปเทือนไปถึงทัวร์นาเมนต์ของไทยเราอีกเป็นทัวร์นาเมนต์อะไรเดี๋ยวเรากลับมา
นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ มาว่ากันต่อครับในประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์มาร์เชียลอาร์ตเกมครับยังค้างคาอยู่นะครับในเรื่องของกีฬานะครับซึ่ง ทางสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียนะครับคุยกับทาง รัฐมนตรีและผู้ว่าบอกว่าจะตัดกีฬาที่อยู่ในโอลิมปิกและเอเชียนเกมนะครับ14นักกีฬาที่ออกไปนั้นแต่ยังมีบางชนิดกีฬาที่แข่งขันในโอลิมปิกเกม
ใช่แล้วก็ยังไม่ถูกตัด
แล้วก็ยังทำการแข่งขันในเอเชียนเกม
<laughs> อ่า
ยังไม่มีการถูกตัด
อ่า
ก็คือกีฬาเทควันโด
ใช่
กับบาสเกตบอล
ใช่
นะครับซึ่งหลายสมาคม 14 สมาคมกีฬาก็บอกว่าอ้าว ไหนบอกว่าจะตัดกีฬาในเอเชียนเกมกับโอลิมปิกเกมออกไง
อ่า
เอาแล้วเทควันโดอ่ะ
เออเทควันโดแล้วบาสเกตบอลอ่ะ
แล้วบาสเกตบอลน่ะ
อ่าแล้ว
ยังแข่งขันอยู่ในนี่
แล้วบิลเลียดกับเชียร์ไม่ได้อยู่ในเอเชียนเกมไม่ได้
ซึ่งบิลเลียดเนี่ยอยู่ในเอเชียนอินดอร์มา 12 ปีแล้ว
ใช่
ไม่ได้อยู่ในเอเชียนเกมเลยแต่ถูกตัดออก
เฉย
เชียร์ก็ถูกตัดออก
ใช่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย
ซึ่ง ตรงนี้อยากจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยหลายคนบอกว่านายกองเอกชัยภักดิ์ศิวัฒน์เป็นคนเสนอไป 14 นักกีฬาไม่ใช่แบบนั้น
โอ้โห ไม่
นะซึ่งอยากจะชี้แจงว่ามันไม่ใช่แบบนั้นถามว่าอยู่ดีนายกองเอกชัยภักดิ์ศิวัฒน์เป็นนายกสมาคมกีฬาฮอกกี้จะตัดอินดอร์ฮอกกี้ของตัวเองออกเหรอ
ใช่เน็ตบอลเป็นสมาคมในครอบครัวจะตัดออกเหรอ
นะซึ่งตรงนี้มันก็มีแบดมินตันของผู้หญิงด้วย
ใช่แล้วจะตัดออกเหรอก็ไม่ตัด
ถูกไหม ซึ่ง ก็เลยบอกว่าเอ๊ะ เอาละไอเทควันโดกับบาสเกตบอลเนี่ยทำไมไม่โดนตัดออกซึ่ง ทางท่านชัยภักดิ์ก็คุยกับทางท่านวิมลนะศรีวิกรนะท่านนายกสมาคมบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นนะพี่นัทเขาบอกอย่างนี้พี่นัทถ้ามันเป็นแบบนั้น
เออ
ผมก็จะยกเลิกตรงนี้ออกเพราะเนื่องจากว่าคุณระบุในสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียว่ากีฬาที่อยู่ในโอลิมปิกเกมและเอเชียนเกมจะถูกตัดออกจากเอเชียนอินดอร์
โอ้ ที่อยู่ใน อ่า อ่า
แต่ถ้าผม
ยังอยู่
ยังมีอยู่เนี่ย
อายเขานะ
ผมอายทุกคนเลยนะ
เออเออ
อายสมาคมกีฬาทั้งหมดเลยนะ
มันปั้นหน้าไม่ถูกอ่ะ
นะ ซึ่งผมก็เชื่อว่า คงจะต้องดูกันนะครับว่า คุณวิมลศรีกว่าจะมี action หรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกก็คือว่า ถ้าวันที่15 สิงหาคม ไทยถูกตัดสิทธิ์เลยนะก็คือไม่ให้เป็นเจ้าภาพสมมุตินะ
อ่า
สิ่งที่จะตามมาคือความเสียหายที่เกิดขึ้น นะครับก็คือเรื่องของ ลิขสิทธิ์ค่าถ่ายทอดที่ทาง OCA พี่ดำ
อืม
ขายไปล่วงหน้าแล้วให้กับ30 ประเทศ
โอ้ยมหาศาล
ซึ่ง30 ประเทศเนี่ยก็คือเขาจ่ายเงินแล้วล่ะ
ใช่
แล้วอย่างนี้เนี่ยใครจะรับผิดชอบ
ใครรับผิดชอบถูก
ค่าดำเนินการค่าไอทีก็คือระบบ
เออ
เรื่องของการคีย์เรื่องผลเกมการแข่งขันเรื่องอะไรพวกนี้นะครับรายชื่อนักกีฬาทั้งหมด45 ประเทศ
เออ
ตรงนี้ทำเป็นระบบจ่ายค่าไปหมดแล้ว
เออ
แล้วใครรับผิดชอบ ค่าเดินทางของประเทศที่ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้ว
อ่า
จาก14นักกีฬาหรือ ทั้งหมดถ้าถูกยกเลิก
อืม
ใครจะรับผิดชอบ
ใครรับผิดชอบอืม ค่ะ
สุดท้าย
อืม
เขาก็บอกว่าอาจจะ เป็นไปได้ที่ทางประเทศไทยจะต้องรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมด
โอ้
เพราะว่า หาก รัฐบาลไทยหรือกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ยกเลิกการแข่งขันเมื่อช่วงสัก 6 เดือนหรือ 8 เดือน ยังไม่มีการส่ง Enter Form by Name ไม่มีการส่ง
อ่า
My Number จะไม่เกิดปัญหาหรือจะมีการทวงถามแต่ว่าเนี่ยส่งชื่อเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อย การันตีเรียบร้อยจอง โรงแรม
ที่พัก
ที่พัก จองตั๋วเครื่องบินเนี่ยเป็นหลักเลยเพราะว่า จองล่วงหน้าราคาถูกไง
อืม
ส่งชื่อไปหมดแล้วและตรงนี้เนี่ยไทยต้องรับผิดชอบทั้งหมด45ประเทศหรือเปล่า
รับผิดชอบ อย่าง
นะ
ที่คุณจุ้ยบอกอย่างที่พูดคิดว่าถ้าเป็นที่นี้ใครรับผิดชอบแล้วก็คุณชัยภักดิ์พูดทิ้งท้ายว่า ถ้าเกิดว่าจะต้องถูกยกเลิกจริงๆถือว่ารัฐบาลชุดนี้ได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาไทยที่มีความอัปยศเช่นนี้เกิดขึ้นคุณจะบริหารให้สมใจสะใจใครผมไม่สนใจแต่ประเทศไทยวันนี้ไม่เหลืออะไรอีกแล้วในทางกีฬากับนานาชาติ
นะครับเพราะว่ามันรับกันไม่ได้และที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกถ้าถูกลิดรอนหรือยกเลิก สภาโอลิมปิกแห่งเอเชียก็จะห้ามประเทศไทย ส่งนักกีฬาเข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมอย่างแน่นอนนะครับที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นในปี 2026 นะครับ
2 ปีข้างหน้า
ก็อีก 2 ปีข้างหน้า
และรวมถึงอะไรซีเกมด้วยไหม
รวมถึงซีเกมซึ่งประเทศไทยก็ถูกชาติสมาชิกไม่ไว้วางใจก็อาจมีการประชุมในเดือนตุลาคมนี้
โอ้โห ใช่ที่ประเทศไทย
และขอ ให้ประเทศไทยยกเลิกการเป็นเจ้าภาพ
โอ้โห
และประเทศที่จะเข้ามาเสียบแทนก็คืออินโดนีเซียซึ่งทางท่านประธานาธิบดีของอินโดนีเซียบอกกับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งอินโดนีเซียบอกว่า
ยินดีต้อนรับ
ประเทศอินโดนีเซียพร้อมจัดการแข่งขันในครั้งนี้
โอ้โหยินดีต้อนรับแล้ว
นะครับในปีหน้าแทนประเทศไทยเลยนะ ซึ่งนี่คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะครับสำหรับการที่ถ้าไทยถูกยกเลิกมหกรรมกีฬาเอเชียนอินดอร์แอดมาร์เชียลอาร์ตเกมก็หวังว่าวันที่15 สิงหาคมเวลา 15 นาฬิกาการประชุมของสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียแบบลับๆโดยมีคนไทย2คนเข้าร่วมประชุมด้วยจะมีข่าวดีมากกว่าข่าวที่ไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ Sport Tonight นะครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมเจชูติ้งครับแล้วก็พี่ดามนุษย์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ